ประวัติพระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก พระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุรวม เก้าสิบห้า ปี เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดความรู้มาจากพระคณาจารย์รุ่นก่อน ด้วยนามอันเป็นมงคลสูง และศีลวัตรปฏิบัติอันงดงาม ควรแก่การศรัทธาและเคารพอย่างยิ่ง ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากหลวงพ่อชื้นพระครูสุนทรมณิวัฒน์อดีตเจ้าอาวาสวัดภาชี ผู้ก่อตั้งโรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูล ลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ และหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือ ปรมาจารย์ด้านมีดหมอสายภาคกลาง และเป็นหนึ่งในบุคคลที่กล่าว ถึงในสมัยอยุธยาเป็นราชธานี ในวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และเสียกรุงให้กับพม่า แต่กลับมาเป็นราชธานีอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งถือว่าพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์รวมของแม่น้ำ มีความเชื่อกับสิ่งของโบราณและสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขนาดพระคณาจารย์ชื่อดังยังมีอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะพระเกจิอาจารย์ใช้สถานที่ฝึกตำราพิชัยสงคราม สรรพวิชาต่างๆอีกมากมาย ตำรับสายเวทในวัดประดู่ทรงธรรม พระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก ท่านเกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่บ้านตะโกหมู่ที่สอง ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของนายมีและนางศิลา มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน บรรพบุรุษฝ่ายบิดาเป็นคนศรีสัตตนาคณหุตอาณาจักรล้านช้าง เมื่ออายุได้ สิบสอง ปีได้เรียนอยู่ที่วัดตะโก เพราะในสมัยนั้น ในละแวกตำบลย่านางไม่มีโรงเรียนประถม จึงต้องเรียนกับพระภิกษุบนศาลาการประเรียน และพอมีอายุได้ สิบหก ปีได้บรรพชาเป็นสามเณร มีพระสมุนบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโกเป็นพระอุปัชฌาย์ สามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในขณะที่ครองเพศเป็นสามเณร จนกระทั่งมีอายุได้ ยี่สิบ ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยมีพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์หลวงพ่อชื่นเจ้าอาวาสวัดภาชี เจ้าคณะอำเภอภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดจ้อยเป็นพระกรรมวาจารย์ พระสมุนบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโก เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าปาสาทิโก สอบนักธรรมชั้นโทได้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และสอบนักธรรมชั้นเอกได้เมื่อพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลังจากนั้นท่านได้ศึกษาวิชากรรมฐานและพุทธาคมต่างๆ โดยขอฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อชื้น พระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ หลังจากนั้นก็ไปเรียนกับหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือ ซึ่งได้ถ่ายทอดวิชาให้กับหลวงพ่อรวยจนหมดสิ้น หลวงพ่อท่านเป็นพระคณาจารย์ระดับแนวหน้ารูปหนึ่งของประเทศ และเวลามีงานพุทธาภิเษกปลุกเสกพระเครื่องต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะนิมนต์หลวงพ่อรวยไปปลุกเสกพระเครื่องเป็นประจำ ด้วยนามอันเป็นมงคลที่กล่าวมายังข้างต้น ประสบการณ์ที่เล่าขาน หลวงพ่อรวยปาสาทิโก ท่านมีฌานสมาธิอันแก่กล้าในกรรมฐาน ตั้งใจเล่าเรียนเพื่อเรียนวิชาให้รวดเร็ว จึงมีความเข้มขลังในวิทยาคมมาก ดังปรากฏการณ์มหัศจรรย์หลายอย่างต่อสายตามหาชน เมื่อคราววางศิลาฤกษ์ที่โรงเรียนบ้านตะโกตำบลดอนย่านาง ขณะที่พระสงฆ์สวดชยันโต และหลวงพ่อรวยปาสาทิโกกำลังเจิมแผ่นศิลาฤกษ์อยู่นั้น กำนันแสวงโชคชัยได้ชักปืนเก้ามม ยิงข้ามสายสิญจน์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยปรากฏว่ายิงไม่ออก ฟ้าผ่าไม่ตาย มีอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าโจทย์ขานกันก็คือ มีชาวนาคนหนึ่งชื่อนางจำนงบังคจร ขณะดำนาอยู่ก็ถูกฟ้าผ่า และก็จมน้ำต่อหน้าต่อตาญาติพี่น้อง ทั้งสามีและลูกต่างก็ช่วยอุ้มขึ้นมา ปรากฏว่าเสื้อผ้าไม่เกรียมจนหมด แต่ในตัวกลับไม่พบบาดแผลใดๆ จึงพากันกลับบ้านและใช้สุราพ่น รุ่งขึ้นอาการก็ทุเลาลง เริ่มลุกขึ้นได้พอฟื้นขึ้นมาก็ทราบว่า นางจำนงได้ห้อยเหรียญของหลวงพ่อรวยรุ่นแรกที่สร้างขึ้นเพื่อฉลองสมณศักดิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เพียงเหรียญเดียวเท่านั้น ความมหัศจรรย์เล่าขานกันต่อมาอย่างไม่รู้จบ สมณศักดิ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์พัดยศฐานานุกรมที่พระประหลัดสำรวยปาสาทิโก เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์พัดยศเป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโทที่พระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ และเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พัดยศขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญยกที่ พระมงคลสิทธาจารย์